เกี่ยวกับ การใช้งานโมเดลนะครับ pattern กลับตัวเป็นหลักนะครับนะฮะ pattern M กับ W นะครับวิธีการใช้งานนะครับรวมถึง มุมมองการมองแต่ละเฟสครับว่า มันจะเป็นปัญหาสำหรับเทรดเดอร์นะครับที่ใช้ชุดความรู้นี้ ถ้าเกิดว่ายังมีพื้นฐานในเรื่องของ SMC มาไม่มากพอ หรือว่า ยังมีเรื่อง การมอง Demand Supply แม้กระทั่ง Dow Theory เนี่ยนะครับมันเป็นระบบที่ไฮบริดนะดังนั้นมัน อาจจะต้องใช้นะครับ พื้นฐานนะครับในเรื่องของ Structure นะครับ Price Action นะครับ Demand Supply นะครับแล้วก็ SMC ในการมอง Structure นะครับถ้าเกิดว่ามี พื้นฐานเหล่านั้นนะครับจะทำให้ เรานะครับมอง รูปแบบของโมเดลที่ผมนะครับนำมาเสนอนะครับ นะฮะหรือใน e-book ก็ตามนะครับก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ หัวข้อถัดไปก็คือ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาอธิบายในเรื่องของเฟสนะครับเฟสการทำงานของแต่ละเฟสนะครับว่า เวลาที่เรามานั่งรอกราฟเนี่ยเราอาจจะต้องการข้อมูลนะครับหรือต้องการอะไรที่มันทำให้เรารู้ว่าเรารอไปเนี่ยไม่ได้รอเก้อนะหรือว่าเราต้องรออะไรให้มันมากขึ้นนะครับ นะฮะซึ่งวันนี้ผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของเฟสการทำงานนะครับโดยเฟสการทำงานของโมเดลเนี่ยนะฮะจะแบ่งออกเป็น สามเฟสนะครับเป็นหลักเลยนะครับนะในเรื่องของการเล่น Trade Setup โมเดลนี้นะครับแล้วมันก็เล่นได้หลากหลายนะครับหมายความว่าหลากหลายในที่คือมันเล่นได้ในรูปแบบหลายเทรนไม่ว่าจะ sideway uptrend downtrend นะครับเขาสามารถเล่นเราสามารถเล่นเนี่ยตัวโมเดลนี้ได้หมดเลยนะครับแต่เราอาจจะต้องอ่านระยะของเฟสนะครับ ความชัดเจนของแต่ละเฟสให้ได้นะครับว่าในแต่ละเฟสเนี่ยมันมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ โอเคเรามาในส่วนของตัว รูปนี้นะครับ ตัวอย่างของEU นะครับในตัว EU เนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะต้องค่อยๆอธิบายไปเนาะนะครับเพราะว่า ในตัวของ EU เนี่ยมันเป็นลักษณะของกราฟเนี่ยมันเป็นโครงสร้างขาขึ้นมานะครับนะฮะคือในกรณีที่มันเป็นโครงสร้างขาขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถ้ากรณีที่เราเจอหน้างานที่ราคาเนี่ย BOS มาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วมีการพักตัวนะครับถามว่าการพักตัวนี้ก็คือชุดไหนชุดนี้นะครับ การพักตัวชุดนี้นะครับ พอมีการพักตัวชุดนี้เนี่ยนะครับตัวราคาเนี่ยนะลงนะครับลงไป match order เนี่ยที่บริเวณของ demand นะครับตรงนี้ นะฮะ ลงไป match order ที่บริเวณของ demand นะครับเมื่อลงไป match แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นลำดับถัดไปก็คือ match เสร็จพาราคาขึ้นมาครับ นะฮะซึ่งตอนที่มันพาราคาขึ้นมาเนี่ยถามว่าตัวราคาเนี่ยสังเกตดูดีๆนะว่า ถ้าให้ผมมองเป็นสวิงนะตัวเล็กๆพวกนี้ผมจะไม่มองเป็น pattern นะครับ ผมจะมองเป็นชื่อเรียกของ demand supply นะครับที่ผมบอกว่าเราต้องเข้าใจนะว่า ในโครงสร้างนะใน1สวิงเนี่ยมันจะเจอ noise หรือว่าเจอ detail เนี่ยที่เป็นทั้งสวิงแล้วก็ demand supply นะครับไม่ว่าจะเป็น order block FVG อะไร ในหลายศาสตร์ในหลายศาสตร์ความรู้มันก็จะอยู่ ในกราฟ1 expansion ทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งหมายความว่า ชุดเนี้ย ที่มันลงมาเนี่ยแดงๆเนี่ยนะครับผมจะ มองพวกนี้เป็น supply นะตามชื่อเรียกเลยก็ drop base drop นะครับ ตรงนี้เป็น base เยอะตรงนี้เป็น base น้อยนะครับแต่ว่าที่เราเห็นเป็นสวิงเนี่ย เห็นเป็นโครงสร้างก็คือชุดนี้นะครับชุดที่ low เนี่ย ตรงนี้มันมีสวิงแรกแต่ไม่ชัดใช่ไหมนะครับแล้วมันก็มีอีกสวิงนึงขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองในเรื่องของสวิงแรกเนี่ยมันเป็น rally base rally อีกแล้วนะครับ แล้วก็มันถูกราคาปิดเนี่ยเกินกิน นะครับราคาปิดก็คือ โครงสร้างเนี่ยมันขึ้นมาเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับ เท่ากับว่าตรงนี้ถูกลบออกไป ถูก overlap ออกไปแล้วกลายเป็น BOS ตัวนี้แทนนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีนัยยะอะไรแล้วนะครับ อันเนี้ย พอเราได้สวิงตรงนี้ปุ๊บเรานะครับ พยายามเข้าใจเรื่องวิธีการก่อนเนาะนะครับ ก่อนจะไป backtest ก่อนจะไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมมองว่าเราต้องเข้าใจ detail ของตัวระบบก่อนนะครับ ใน phase หนึ่งเนี่ยคือมันมีในรูปแบบของ pattern กลับตัวนะครับอ่ะเป็น W ขึ้นมาแน่นอนนะแต่ demand ก็คือทดสอบกับ demand แล้วก็ สร้าง pattern กลับตัวนะครับ W ส่งขึ้นไปนะครับ ส่งกลับไปเสร็จเนี่ยราคาเนี่ยกลับมา reaccumulation นะครับ react ขึ้นไป อันนี้คือ จุดของ การ confirm ของ mark up นะครับ คือยืนยัน pattern กลับตัวยก high สูงขึ้นนะครับเป็นโมเดล double bottom W3 นะครับ นะฮะพอยืนยัน bottom W3 เสร็จปุ๊บนะครับกราฟเนี่ยส่วนมากเขาจะมา react นะครับเมื่อ react ติดแล้วเนี่ยมันจะยืนยันว่าตรงนั้นเป็น mark up หรือเป็นเทรนขาขึ้นแล้ว ดังนั้น ชุดนี้แหละคือสวิงที่ยืนยันแล้วว่าเออฉันนะตอนนี้นะโครงสร้างตัวนี้นะฮะเป็นขาขึ้น นะครับ พอเป็นโครงสร้างขาขึ้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะดูจุดที่มีนัยสำคัญก็คือในจุดที่มันเป็น key level ก็คือชุดเนี้ย demand ตัวนี้มันเป็น demand สำคัญที่ส่งราคาเนี่ยไปเกิด BOS ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ส่งไปเกิด BOS ได้เห็นไหมครับว่าตัวเนี้ย นะครับพอส่งไปเกิด BOS ได้เนี่ยใน phase หนึ่งเนี่ย phase หนึ่งในรูปแบบของการเขาเรียกว่า โครงสร้างที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่อยู่ดีๆเนี่ยนะครับราคาก็ไม่สามารถดำเนินการไปต่อได้นะครับ อยู่ดีๆก็ มีการทำลายนะครับ เราก็ต้องเข้าใจว่าตรงเนี้ย คือจุดที่บ่งบอกว่าเป็น mark up แล้ว หรือว่าเป็นโครงสร้างหรือตลาดขาขึ้นแล้วนะครับ phase ตรงนี้วงกลมตรงนี้ คือ phase ของขาขึ้นแล้วนะครับ นะฮะมันเป็น phase ของ mark up นะครับ พอเราได้ phase ของ mark up เสร็จแล้วเนี่ยไอตัวถัดไปก็คือ ราคาเนี่ยมันจะกลับมารับของเนี่ยที่บริเวณของชุด reaccumulation นะครับก็คือก้อนเนี่ยนะทั้งก้อนเลยนะครับพอมันมารับในจุดสำคัญได้เนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้ ทุกคนที่ดู e-book อยู่หน้าที่มันเป็น full cycle น่ะทุกคนจะเข้าใจเลยว่าผมเขียนไว้แล้วนะครับว่าถ้ามันมาแตะแล้วมันไม่สามารถทำ all time high ไปต่อได้ในระยะ Fibo นะระยะ Fibo ก็ระยะ นะครับ ถ้าให้อิงก็คือตีที่ extension นะครับเนี่ย ตีที่ W นะครับ เราก็จะเห็นว่าระยะเนี่ย200 มันอยู่ข้างบนนู้น ดังนั้นหมายความว่า react เนี่ยมันจะต้องกลับมามันจะต้องหลังจากที่ confirm react เสร็จแล้วเนี่ยราคาจะต้องกลับมา แล้วก็รับจุด demand สำคัญเนี่ยวิ่งไปที่ระยะ TP ก็คือ 200% 300% 400%ประมาณนั้น นี่คือเป้าของการ expansion ในคลื่นตรงนี้นะครับ ที่ระบบสร้างขึ้นมานะครับ พอมัน <coughs> เกิดขึ้นแบบนั้นปุ๊บนะครับ ราคาไม่ได้ไปต่อได้นะครับ เท่ากับว่า supply เนี่ยเป็นผู้ control แล้วนะครับ มันติด supply อะไรอยู่เราสังเกตดูนะว่าอันเนี้ยนะครับ swing high ตรงนี้มันมีการ match order ที่ supply นะครับนี่ตรงนี้นะ จุดที่มันไป match มาเนี่ยนะครับ มันไป match มาเสร็จมันกลายเป็นว่าเอ้ยมันไปสร้าง pattern กลับตัวเฉยเลยนะครับนี่มันจะใส่สีไว้ เท่ากับว่าบล็อกเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยราคาเนี่ยมีการสร้าง pattern กลับตัว เห็นไหมมันก็ตรงกับระบบฝั่ง sell ทันทีก็คือตัว neckline เนี่ยนะครับมันมีการกลับมา match demand ของชุด reaccumulation นะครับพอมา match กับชุด demand ของ reaccumulation เนี่ยก็คือตรงนี้ match เสร็จแล้วเนี่ยมันก็เบรกได้ตรงนี้ก็กลายเป็น neckline นะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะกลายเป็น neckline นะครับนะฮะพอกลายเป็น neckline เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ <coughs> มันจะมีเรื่องของการ confirm นะครับ การ confirm การทับซ้อนกันนะครับเราจะต้องเข้าใจว่าไอ้กรอบของ W นะครับมันมีไว้ยืนยัน คือมันยังเป็นสัญญาณเบื้องต้นนะยังไม่ใช่การยืนยันขาขึ้น 100% นะครับในตามระบบนะ 100%ของระบบไม่ใช่ 100%แบบชนะของตลาดนะ เราพูดถึง 100%ของระบบนะครับ เพราะนั้นหมายความว่าในเฟสหนึ่งเนี่ย อันนี้คือการเล่นแบบรูปแบบของการ counter trend ขออภัยด้วยนะทุกคน ดีผมยังไม่หายดีนะครับอ่ะนะครับ คือราคาเนี่ยมันเป็นเพียงpattern กลับตัวเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การยืนยันเบื้องต้นนะครับ ยังไม่ได้ยืนยัน 100%เนี่ยนะฮะว่ามันจะขึ้น แต่พอ react มันทำงานเนี่ยแล้ว BOS ออกไปได้นะก็ยืนยันแล้วเราเป็น mark up ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันยืนยันได้ จุดที่มันยืนยันเนี่ยเวลามันถูกทำลายมันจะกลายเป็น CHoCH ที่มีคุณภาพนะครับ อันนี้คือวิธีการที่ผมเอาไว้ไล่นะครับ ไล่ structure ของ SMC นะก็คือเอาเรื่องของ price cycle กับโมเดล pattern กลับตัวเนี่ยมา hybrid เข้ามาเพิ่มคุณภาพให้กับ SMC นั่นเองนะครับก็เกิด change of character แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้ สักครู่นะทุกคน หาไม่เจอ ผมลืมนะครับ แป๊บนึงนะ นี่ครับก็เกิด change of character ตรงนี้ละ ก็คือเบรกแนวรับราคาเนี่ยของ reaccumulation นะครับพอเบรกเสร็จแล้วเนี่ย phase mark up ถูกทำลายครับ ก็กลายเป็นว่าเราต้องรอให้เกิดการ redistribution นะครับ แต่เราจะกลับมาพักไว้ก่อน เฟสที่ 1 เรามาท่องอีกครั้งหนึ่งคือเฟสที่ 1 เราต้องให้ราคามันเกิด รูปแบบของการเป็น mark up ก็คือมี W บวก reaccumulation นะครับเฟสที่1นะทุกคนไปใส่เอาเองนะครับเพื่อจะได้ให้ทุกคนเนี่ยนะครับกลับมาทบทวนคลิปแล้วก็มาทำการบ้านเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือให้มันเกิด W เนี่ยบวกกับ React ก่อนมันถึงจะยืนยันเป็น mark up แล้วก็จะยืนยันเป็นเฟสที่ 1 ได้นะครับนั่นหมายความว่ากรณีที่เราเล่น buy เนี่ยเราก็จะรอให้เฟสที่ 1ทำแบบนี้นะครับ ถามว่าเราเอาเฟสมาใช้เพื่ออะไรเอาเฟสมาเพื่อให้เราเนี่ยไม่เบิ้ลไม้ครับ นะฮะการเทรดมันต้องมีแบบแผนชัดเจนนะครับ มันต้องเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่1นะครับเราจะกระโดดข้ามไปเล่นตัวที่ 3 เลยไม่ได้นะมันต้องรู้ว่าเราต้องทำซ้ำให้ได้ก่อนว่าเฟสหนึ่งเนี่ยเราจะทำซ้ำถ้าเราเจอ buy เราจะทำแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทับซ้อนขึ้นมาในเฟสหนึ่งก็คือ trend line นะครับเราจะตีที่แนวรับราคาของ W เลยนะครับ ตรงนี้นะบวกกับแนวรับราคาของ reaccumulation มันจะทำให้เราเนี่ยได้ จุดที่เป็น trend line นะครับที่มีนัยสำคัญนะครับ เมื่อมีการตัดออกมานะครับนะฮะสังเกตนะครับว่ามันจะทับซ้อนหลายสัญญาณมากเลยนะครับ ตัวของ pattern กลับตัวเนี่ยนะฮะมีการยิงนะครับ มีการยิงสัญญาณเนี่ยไม่ว่าจะเป็น break neckline ตัวเองนะครับ ก็คือ break demand fail เนี่ยนะฮะเกิด demand fail ตรงนี้นะฮะผมจะใส่เป็นตรงนี้นะครับอ่ะเอใส่เป็น M อะไร M3 นะครับ เห็นไหมเนี่ยใส่เป็น M3 เสร็จแล้วก็ไปพัง demand เนี่ยที่มันเป็น demand สำคัญของ reaccumulation พอมันพังเสร็จแล้วมัน break out trend line ได้ด้วยนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะมัน break out นะครับมัน break out trend line ได้นะครับ เราก็ใส่ mark point สำคัญไปนะครับ ปุ๊บ พอ break out trend line ได้เนี่ยนะครับ ลำดับถัดไปที่ราคาเนี่ยมักจะดำเนินการก็คือต้องไป break react ด้วย มันเหมือนกับว่า mark up มันพังอะนะฮะ mark up มันพังก็คือโมเมนตัมขาขึ้นอะมันเจ๊งไปแล้วมันถูกเปลี่ยนนะถูกกลับฝั่งเป็น flip นะครับเป็น change of character นั่นเองนะครับ พอถูกกลับฝั่งเสร็จถามว่าเราจะเข้าได้เลยไหมกรณีที่เรารู้สึกว่าเราเล่น redist เนี่ยแล้วตกรถบ่อยเพราะ redist บางทีมันก็ไม่ขึ้นมารับ ถามว่าเราจะเล่นในตัว pattern กลับตัวได้เลยไหมเล่นได้ครับ แต่มันต้องใช้สัญญาณเราต้องเข้าใจว่าเฟส2นี่คืออะไร นะฮะไอ้คำว่าเฟส2นี่แหละมันเป็นจุดที่สำคัญนะครับ เฟส2เนี่ยตัว pattern กลับตัวเนี่ยเขาจะต้องส่งราคานะครับ ต้องส่งราคาลงมาทำสัญญาณครับเราก็ไปทำ checklist ให้เขาสินะครับเขียน checklist ให้ในเฟส2ว่า ไอ้ตัว pattern กลับตัวเนี่ยนะฮะแล้วก็ใส่ไปว่า M 3เนี่ยมีสัญญาณอะไรบ้างมีในส่วนของทำลาย demand นะครับ demand fail ของจุดสำคัญของ reaccumulation นะครับเบรกแนวรับ ของชุด reaccumulation แล้วก็ใส่ไปว่า CHoCH นะครับ V A อะไรเงี้ย พอ CHoCH เสร็จปุ๊บเราก็รอให้ราคาเนี่ยเราก็เล่นได้แล้วไม่ต้องรอแล้วเราเล่นได้แล้วเราก็มาเก็บด้วยเงื่อนไขว่า pattern กลับตัวเราก็โยง ตัวของ detail ของ pattern กลับตัวออกมานะครับมาใส่เงื่อนไขให้มันนะครับว่าเฮ้ยการที่มันจะเป็น pattern กลับตัวเนี่ยแล้วเราอยากเล่นเนี่ยเราอยาก action ตรงนี้เลยเรารู้สึกว่ามันเล่นได้นะครับเราเก็บมาเราก็ต้องเข้าใจว่ากลไกในการเล่นนะครับในตัวนี้นะครับมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับใครที่มีพิมพ์แชทอะไรเข้ามาแล้วเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนั้นหรือว่าสามารถตอบแทนผมได้ตอบได้เลยนะครับผมจะได้สอนไปก่อนนะก็คือโครงสร้างเนี่ยมันจะต้องเป็น pattern กลับตัวขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็มีการ reaccumulation นะพอ react เสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องเกิด M มารับของที่ demand สำคัญแล้วก็มันมารับเสร็จปุ๊บมันมารับไปเพื่อทำ pattern กลับตัวแล้วก็ส่งมาทำลายชุด react นี่คือเงื่อนไขของการใช้งาน pattern กลับตัวเคลียร์ไหมนะครับเนี่ยคุณก็ตี area ไว้แล้วคุณก็หาจุด supply สำคัญที่ยิง break neckline ได้ทำลาย demand ได้แล้วก็เกิดสัญญาณ change of character ได้มันถึงจะ pending order ที่ตัว pattern กลับตัวได้เลยนะครับอันนี้คือวิธีการเล่นนะครับ <coughs> เป็นไหมกระตุกไหมทุกคนทุกคนกระตุกไหมครับดูผมมีกระตุกเนี่ยนะผมพิมพ์แจ้งได้เลยนะครับอ่ะงั้นเราไปต่อนะโอเคนะครับพอในส่วนของชุด re มันทำงานเนี่ยก็คือ redist เนี่ยเราก็ใส่จะใส่สีจะใส่อะไรมันก็ได้นะทุกคนเนี่ยพอใส่ไปว่าเฮ้ยมันทำงานเสร็จแล้วนะครับเราจะเล่นตัวนี้ก็ได้นะครับสักครู่นะผมโดนไฟดูดอันนี้นะครับพอมัน BOS ตัวเองได้อะเราพูดถึงว่าในตัวของ Redis เนี่ยมัน BOS ตัวเองได้นะครับปึ๊บแล้วก็มาดูว่าไอตัว supply ที่มันส่งเนี่ย MLS ก็คือก้อนนี้นะฮะมันมีการใช้งานไปแล้วนะครับเนี่ย BOS ปุ๊บใช้งานปั๊บแล้วก็เทลงไปแล้วก็กลับมารับไอตัวที่มีการเกิด order block ใหม่นี่ก็คือ detail การเล่นนะครับเราจะเล่นแค่ไอตัว demand supply อ่ะที่มันส่งคุณจะเล่น order block ก็ได้นะแต่ order block มันต้องบอกว่าคือเราก็ต้องเลือกอะว่าเราจะเล่น order block หรือเราจะเล่น demand supply ที่ส่ง confirm นะเงื่อนไขของ price cycle นั้นๆแต่ win rate เขาเรียกว่าความ stable ของการได้เงินนะครับคือมันไม่ค่อย miss entry อ่ะจะเป็น demand supply นะครับนะฮะแล้วแต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยคุณภาพมันเช่นเนี่ย drop เป็น drop นะครับมันจะต้องเป็น imbalance อะไรเงี้ยเนี่ยเช่นกันตรงนี้ก็เช่นกันเนี่ยนะครับ supply เนี่ยของชุดเนี่ยของชุด M เนี่ย M3 เนี่ยมันก็ต้องมีคุณภาพก็คือยิง imbalance ลงมานะครับยิง imbalance มาเสร็จแล้วเนี่ยก็ดูแท่งเทียนมันตันๆนะครับมีคุณภาพนั้นนั่นแหละแบบนั้นนะสามารถเล่นได้นะครับอันนี้ก็คือตัวโมเดลของเราเนาะสักครู่นะทุกคน โอเคนะครับ ในส่วนของตัวเงื่อนไขเนี่ยผมขอจบไว้เท่านี้นะ แล้วก็ทุกคนนะครับกลับไป ทบทวนเพิ่มเติมเอาแล้วกันนะจากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวนึงนะครับ อย่าลืมนะเดี๋ยวผมอธิบายอีกครั้งนึงนะครับ เรื่อง phase เมื่อกี้นี้ผมไม่ละเอียดเรื่อง phase นะครับซ้ำอีกครั้งหนึ่ง phase 1สร้าง mark up นะครับ รูปแบบการ counter trend นะครับ คือเทรนขาขึ้นอยู่แล้วอยู่ดีๆ เกิดสัญญาณ phase 1 phase 2 phase 3แบบนี้นะครับ การเล่นแบบนี้มันต้องเฝ้าจอนะครับนะฮะมันต้องเฝ้าจออยู่หน้าจอตลอดเวลา มันไม่
อ๋อให้พี่
จะ ได้นะทุกคนนะครับ มันไม่สามารถที่จะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ High Time Frame เล่นก็ได้นะ 15 นาทีอ่ะ มันก็มีเวลานานนะครับนะฮะมีเวลาเตรียมตัวนาน อันนี้คือ 1 นาทีนะ ถ้าเป็นพวกคู่เงินเนี่ยก็จะสามารถเล่นได้ง่ายนะกราฟดูง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นทองคำมันอาจจะผันผวนหรือว่ากราฟอาจจะมีwin rate น้อยน้อยกว่านะครับ คราวนี้เรามาดูในรูปแบบของ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นของทองคำเนี่ย1นาทีเหมือนกันนะครับ ช่วงลอนดอนปลายลอนดอนจะเข้า out session นะก่อนที่จะถึงนิวยอร์กก็คือ4โมงเย็นถึง6โมงเย็นนะครับ ขออภัยด้วย3โมงครึ่งนะครับถึง5โมงเย็นนะครับ phase ที่1นะครับมันก็คือขาลงมาเลยเนี่ยนะฮะขาลงมายาวๆเลยนะครับ อันนี้รูปแบบของการเล่นแบบ follow trend นะครับ วันนี้ผมมีมาแค่ 2 ตัวอย่างนะครับ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวผมจะมาเพิ่ม ไลฟ์หน้าเนี่ยนะครับใน week ถัดไปก็จะมาประจำในวันนี้แหละ ถ้าผมไม่ติดภารกิจอะไรนะครับ ก็จะมา เคลียร์ในแต่ละ phase การทำงานให้นะครับ ก็อันเนี้ยเป็นรูปแบบของ 3 phase นะครับ phase 1สร้าง markup phase 2สร้าง pattern กลับตัวนะครับ phase 3สร้าง redistribution นะครับ มีแค่นี้เลยนะครับในเรื่องของ phase การทำงานนะครับ ส่วน phase นี้เหมือนกันเนี่ย ตัวนี้เป็น follow trend นะครับ ตัวนี้มันจะยิงยาวมาเลยครับ ขาลงมาจนไปถึง pattern กลับตัวครับ นะฮะมันจะเหมือนเดิมนะ คือ phase 1เนี่ยมันจะมา run จบที่ตรงราคาเนี่ยทำเทรนอะไรมาบางอย่าง แล้วก็มีการ ทำอะไรมาบางอย่างเพื่อให้เราแบบจับต้องได้หรือว่าทำเหมือนเดิมได้นะครับ ตรงนี้ก็คือขาลงนะครับ ราคาเนี่ยสร้าง BOS นะครับมีการสร้าง BOS ลงมานะครับ ตรงนี้ พอราคาสร้าง BOS มาเสร็จนะครับ เราก็จะมองหา supply เนี่ยในตัวนี้นะครับ เราอาจจะใช้ตัวนี้เป็น pattern กลับตัวเห็นไหมว่ามันคือ pattern กลับตัว แต่ว่ามันไม่มี redistribution เราก็มันก็เป็นจุดที่เป็น pattern กลับตัวดังนั้นราคามันก็ต้องมา redist ตรงนั้นถ้ามันเป็นเคส redist ก็ต้อง redist ตัวเบ้อเร่อเลยอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งมันเราต้องเก็บแบบ เคส by เคสไปอ่ะเราพยายามเล่นเคสเดียวไปก่อน แล้วก็รอเคสเดิมๆอ่ะนะฮะเราไม่สามารถเก่งได้ทุกเคสนะครับต้องค่อยๆฝึกไปทีละเคสนะครับ นะฮะคราวนี้ในตัวนี้เนี่ย เอาแค่ BOS พอนะครับ phase 1เนี่ยแล้วก็เริ่มรับของที่ชุด BOS ครับนะฮะก็คือเริ่มมีการ match supply ตรงนี้ นะมันจะต้องทำเหมือนเดิมนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ขึ้นไป match supply นะครับ นะฮะเป็นขาลงนะครับทำ lower low ได้นะครับใส่ไว้ว่าตรงนี้ทำ lower low นะครับ การ follow trend นะพอทำ lower low เสร็จปุ๊บ ราคา pullback ปรับตัวขึ้นมา test ในชุดของ pattern กลับตัวนะครับ ตรงนี้ นะฮะแล้วพอยืนยันเสร็จเนี่ยตัวราคาเนี่ยราคาปิดอ่ะเขาเลือกใช้ demand ตรงนี้นะครับแต่ราคาไส้เนี่ยเขาแทงออกมาเคสนี้ก็ถ้าถามว่ามันก็ ไม่ดีนะครับแต่มันก็เล่นได้นะถ้ามันมองเป็น neckline ได้นะครับคือในเคสเนี้ยถ้าเราปรับราคาปิดเห็นไหมครับมันครบตัว demand นะดังนั้นถามว่าเราตัดสินใจด้วยอะไรนะครับ ถ้าจุดเริ่มต้นของราคาเนี่ยถ้าเป็น pattern กลับตัวเนี่ยผมต้องบอกว่า คือถ้ามันไม่ชัด นะครับถ้าไส้มันออกมาแต่ถูก reject กลับไปเนี่ยมองราคาปิดก่อนนะครับชุดนี้ก็เช่นกันเนี่ยถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย มันเป็นไส้แล้วตอนที่มัน BOS ใหม่เนี่ยแต่ราคามัน reject ขึ้นมาเนี่ยถ้าราคาปิดเนี่ย มันยืนเหนือเนี่ยก็แปลว่ามันก็ยังไม่ได้ทำการ BOS ชัดเจนมันยังอยู่ใน sideway นะครับเน้นราคาปิดนะดังนั้นตรงเนี้ย ผมก็จะกำหนดไว้แล้วว่าเป็น M2 นะครับเป็น M2 แล้วนะครับคือเงื่อนไขการเป็น M2 ก็คือตัว demand เนี่ยเป็นคนส่งราคาเนี่ยขึ้นไป นะฮะเป็นคนส่งราคาขึ้นไปเนี่ยนะครับdemand เนี่ยแปลว่าไอ้ตัวนี้มัน match demand นะ เนี่ยมัน match demand นะ พอมัน match demand เสร็จเนี่ยมาส่งราคาไปเบรกตรงนี้เกิด BOS เกิด BOS เสร็จ มันลงมาต่อเลยนะครับผมจะยังไม่เรียกมัน CHoCH นะทุกคนนะครับ ตัวเล็กๆไม่เอานะเนี่ย rally base ผมจะเอาเป็นสวิงเท่านั้นนะครับดังนั้นมาตรงเนี้ย นะผมก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยชุดเนี้ยมันยังไม่มีคือการที่มันจะเป็น redist ได้อะมันต้องเป็นสวิงแบบนี้ มันต้องมีการแตะย่อกวาดลงเนี่ยถึงจะเป็น redist ได้ นะครับอันนั้นอันแรกไม่ใช่นะที่เป็นข้อต่อตัวนี้ผมมองว่าเป็น liquidity หรือเป็น break block อะนะฮะตัวเนี้ยนะฮะมันโดนสวบมันกลับมา มันยังไม่ได้ทำรับเบรกแล้วก็ sweep อะนะฮะมันก็กลายเป็น liquidity นะครับพอมันเป็น liquidity เสร็จเราก็ประเมินได้เลยว่าเฮ้ยไอตัว phase เนี้ยมันเล่นเหมือนเดิมได้ไหมเราก็ต้องตีที่ trend line เนี่ยแต่ว่า phase ของการ pullback ขึ้นมามันกลับไม่มี W บวก react ไงมันขึ้นมาดื้อๆเลย มันไม่ได้ติดกันด้วยนะเนี่ยมันมี W2 ตรงเนี้ย ถ้าพูดถึงว่ามันมี W2 เนี่ยแต่มันไม่มี react accumulation ที่ติดกันนะครับ price cycle มันควรติดกันนะครับ มันไม่ควรอยู่ห่างๆกัน นะครับ ถ้ามันติดกันอ่ะมันเป็นการ match ที่ดีครับ มันสามารถติด cycle แบบสมบูรณ์แบบได้ ถ้ามันห่างกันแบบนี้ผมจะมองว่าเป็น liquidity หรือว่าเป็นอัตราส่วนที่มันไม่ได้สมมาตรในเรื่องของการเล่นชัดเจน มันเป็นหน้าเทรดที่เกรดลดลงมานั่นเองนะครับ อันนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ คราวนี้พอเป็น pattern กลับตัวเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าเฮ้ย phase เนี้ยเดี๋ยวมันจะเริ่มดำเนินการกระบวนการอะไรบางอย่างแล้ว นะครับนะฮะ trend line ตีไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ case by case ไปนะฮะให้เงื่อนไขถูกบอก พอมันเสร็จปุ๊บเราต้องรอเลยว่าเอ้ยไอ้ phase ที่มันเป็น pattern กลับตัวเนี่ยมันยิงลงมาเนี่ยมันต้องส่งไปทำลายแบบ react ใช่ไหมแต่ในรูปเนี้ย จริงๆอ่ะนะฮะ cycle นั่นนะถ้ามันจะให้ครบนะ มันต้องเป็น M อ่ะ get ไหม ตรงเนี้ยถ้ามันเป็น react ได้แล้วมันเป็น M แบบชัดๆเนี่ยผมไม่เอานะคือแบบนี้มันเป็นแค่ rally base rally นะแล้วมันต่ำกว่าด้วยนะครับ ก็เลยมองมันเป็นสวิงเดียวไปนะดังนั้นหมายความว่าตรงเนี้ย มันไม่มี react มันมีแค่ W ครับดังนั้นเคสเนี้ยก็คือใช้แค่ pattern กลับตัว แล้วก็รอราคาเกิด redist ถึงจะเล่นได้นะครับ อันนี้เอาแบบปลอดภัยก็คือรอให้ price cycle เนี้ยดำเนินการนะครับ เนี่ย price cycle เนี่ย ตัวนี้ นะครับพอมันดำเนินการเสร็จเนี่ยเราก็ค่อยมาวางออเดอร์เข้าที่เห็นก็คือชุดนี้เหมือนเดิมเนี่ยมี supply ตรงเนี้ยที่วางที่เกิดขึ้น action แล้วก็ supply ตรงเนี้ยที่ส่ง BOS ออกไปได้นะครับเนี่ยก็มี 2 จุดเนี่ยที่เราสามารถเล่นได้นะครับ นะฮะราคาก็overlap มาปิด FVG แล้วก็เอา breaker block ไปนะครับแต่ถามว่าตรงนี้มันมี break block นะครับนี่ นะฮะไอตัว break block นะครับมันทำงานอยู่นะครับใครที่ ติดตามนินจาในเรื่องของ break block มาเนี่ยก็จะเข้าใจแล้วว่า redist อ่ะมันคือจุดที่จะมี break block อยู่ในตัวมันนะครับหัวข้อนี้เอาไว้ผมมีเวลานะครับ ก็กำลังเขียนหนังสือเพิ่มเติมมาอัปเดตนะครับเดี๋ยวเอามา
ในวีโว
กัน นะครับ
มันก็
ตอนนี้นะครับลำดับถัดไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเฟส3เนี่ยเราจะต้องรอให้ราคามันเกิด BOS นะครับ แต่อย่าลืมนะวิธีการเนี่ยของการ redist ที่ดีเนี่ยมันควรที่จะ สร้าง pattern กลับตัวก่อน นะครับแล้วก็มีการ test มันจะมี2เคสคือไม่ test อ่ะ นะฮะถ้าไม่ test เราก็ต้องตี area มันไว้อย่างเงี้ย area ของ pattern กลับตัว มันจะต้องสร้าง liquidity อ่ะ รับย่อเพื่อให้ retail เนี่ยตั้ง stop loss นะครับ แล้วก็กวาดเกิดสภาพคล่องแล้วก็ลงนะจะเป็น redist ที่ดีครับ นะฮะอันนี้ก็คือการมองเป็น redist นะครับเพราะนั้นก็นัยยะสำคัญก็ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ รูปนี้จะเป็นรูปแบบของการ follow trend นะครับเฟส1นะครับ ราคา สร้าง W2 pullback กลับตัวขึ้นมาหลังจากที่เป็นเทรนขาลงมานะครับเป็นแบบนี้ แล้วก็พอปรับตัวขึ้นมานะครับ เฟส1เนี่ยมันจะมาจบด้วยการมาหา supply แล้วก็สร้าง pattern กลับตัวนะครับ แล้วก็ในระยะของเฟส2เนี่ยคือ pattern กลับตัวเนี่ยส่งราคาเนี่ยไปเกิด M2 ครับ หรือ fail demand ด้วย หรือ change of character ซึ่งในนี้มันไม่มี มันเป็นเพียงแค่ fail demand นะครับ ก็คือ demand สำคัญที่ส่งเบรกอันนี้ไง เนี่ย ส่ง break W2 เนี่ย ที่เราเอาไว้ซื้อเนี่ยในชุด W มันก็พังนะครับ ก็คือมันรับไม่ได้นะครับ ก็หมายบอกว่าเฮ้ยโมเมนตัมของฝั่ง seller นี่มันรุนแรงกว่าเทรนด์หนึ่งคือเทรนด์ นะครับ นะฮะอยู่กับปัจจุบันนะครับ ผมไม่ค่อยอิงฝั่งซ้ายนะ ผมไม่ค่อยไปดูมันหรอก ผมจะเทรดตามกับปัจจุบันมากกว่านะครับ นอกจากเสียว่า คือผมไม่ถามว่าเคสที่ใช้ Key Level เล่นได้ไหม เล่นได้นะครับนะเล่นได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Key Level เนี่ย บางที key level นั้นอ่ะมันเป็น trap อะ smart money trap ก็คือ demand เด้งเด้งเด้งลงเด้งลงอ่ะ แล้วสถิติระยะยาวมันก็ทำให้ รู้สึกว่าเด้งไปแล้วก็ชอบลงนะครับผมเลยรู้สึกว่าเล่นกับปัจจุบันเนี่ยค่อนข้าง work กว่า แต่ว่ามันต้องใช้จริตของ scalping หรือว่า ออกภายในวันนะครับไม่ได้ออกไกลนะถ้าออกไกลมันก็ต้องดูหลายปัจจัยแต่ว่าเล่นแบบแป๊บๆจบเนี่ยไอ้อย่างตรงเนี้ยนะครับระยะเวลาในการรับไม้ก็ถ้าออกเนี่ยอย่างเนี้ย14 นาทีเอง เท่ากับว่าคุณรอมันฟอร์มตัวมา 2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ เทรดอยู่แป๊บเดียวนะครับก็การเทรดคือการรอเนาะเนี่ยฟอร์มตัวอยู่ 1 ชั่วโมง 41 นาที นะครับเราก็จะได้รู้ระยะเวลาของ duration setup เข้ามาด้วยว่า ระยะเวลานี้อยู่ประมาณนี้ชั่วโมง ทุกชั่วโมงเนี่ยเรามาเช็คได้ตรงนี้เช่นกันนะครับ กลับมาเช็คทุกชั่วโมงครับ อันนี้ 55 นาทีนี่ก็เหมือนเดิมเห็นไหมเนี่ยเวลาผมว่ามันมาตรฐานนะชั่วโมง 17 นาที นะครับชั่วโมง 41 นาทีนะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับคือในชุดที่เกิด mark down นะอย่างตัวนี้ก็เกิด mark down นะครับก็บริเวณนี้เป็น mark down เรียบร้อยนะครับยืนยัน นะครับ ยืนยันขาลงนั่นแหละนะครับ mark down นะตรงนี้ก็เช่นกันนะครับยืนยันขาลงนะครับระยะเวลาก็ถ้า time frame 1นาทีเนี่ยกว่าจะครบโมเดลเนี่ยก็มีระยะเวลา3 phase เนี่ยใช้อยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับทั้ง 2 รูปแบบเลยทั้งขาขึ้นเปลี่ยนเป็นขาลงนะครับแล้วก็ขาลง follow trend confirm นะครับก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับก็วันนี้ผมนะครับมีเวลาเนี่ยมาสอนอยู่ประมาณนี้นะทุกคนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ พักตัวในเรื่องของการแข่งขันรถอยู่แล้วก็ตอนนี้เหตุการณ์มันไม่ปกตินะครับที่สนามช้างเนี่ยมันหยุดการแข่งขันอยู่ผมก็เลย อาจจะไม่ได้ไปแข่งในสนามถัดไปนะครับเพราะว่าเหตุการณ์เขาต้องใช้เป็นที่ลี้ภัยนะครับของที่บุรีรัมย์นะครับก็เลยตอนนี้มีเวลามากขึ้นในการมาอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ ใครที่อยู่จังหวัดนั้นก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับวันนี้ผมก็น่าจะมา แชร์ความรู้นะครับประมาณนี้นะฮะก็หวังว่านะครับในความรู้ของ2ตัวนี้ที่มาแนะนำให้ดูเนี่ยนะครับมันจะเป็นประโยชน์เราเอาไปต่อยอดได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงวิดีโอย้อนหลังไว้ให้แล้วก็ส่งลิงก์อัปเดตมาให้กับทุกท่านนะครับใน Discord นะครับถ้ามีความรู้อะไรหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยผมก็พยายามจะเตรียม รับปัญหานั้นไว้นะครับแล้วก็เตรียมวิดีโอนะครับมาไลฟ์สอนให้เรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากครับที่มารับชมนะครับในเนื้อหาของวันนี้นะครับก็อาทิตย์หน้านะครับขอให้เทรดดีขึ้นนะครับขอให้มีสถิติมีสติที่ดีในการเทรดนะครับเจอกัน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับทุกคน นะครับบ๊ายบายครับ